พอ5 4 3น้องเลยเดี๋ยวพี่คะอะไรเหรอรู้ไหมใครฆ่าเนี่ยพะยูน..ไม่ได้ฆ่า เนี่ยฮะก็บอกเข้าไปหัวเราะกันเนี่ยแล้วก็ก็เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับตัวเราด้วยแต่วิธีการเล่นของความเป็นกระเทยมันต้องมี character พี่เองก็จับ character ของกระเทยโดยเฉพาะเพื่อนที่ในรั้วมหาลัยหรือเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันทำไมมันชอบลากเสียงอย่างนี้มันทำไมวะมันต้องบีบเสียงอะไรเหรอฮะทำไมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่ามันคงเป็น character ของกระเทยมั้งเขาต้องมีสัญลักษณ์ของเขาอย่างนี้เราก็เลยก็เก็บเอาไว้แล้วเราก็บอกว่าถ้าเราเล่นเราจะเล่นลักษณะนี้สามารถรับชมได้แล้วนะคะที่ MONOMAX นะคะกับหนังเรื่องหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดนะคะสวัสดีค่ะ